ศึกษาปีที่ 4 ของครูโจ้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 แล้วของวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะครับเราจะเรียนเรื่องการละครนั่นเองเรามาดูว่าการละครจะเป็นอะไรนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดก่อนนะครับตัวชี้วัดนะครับที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1 นะ ระบุทักษะพื้นฐานทางนาฏศิลป์นะครับและการละครที่ใช้สื่อความหมาย และอารมณ์นั่นเองนะครับใช้ภาษาทางนาฏยศัพท์หรือศัพท์ทางการละครง่ายๆนะครับในการถ่ายทอดเรื่องราวนั่นเองนะครับ 3. เล่าสิ่งที่ชื่นชอบในการแสดงโดยเน้นจุดสำคัญของเรื่องและลักษณะเด่นของตัวละครนั้นๆได้นะครับ จุดประกายความคิดนะครับกิจกรรมที่1นะครับครูโจ้ถามว่านักเรียนประทับใจละครเรื่องใดมากที่สุดเพราะอะไรคำถามนี้จะเป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวครูโจ้จะ ทิ้งลิงก์ Google Form ไว้ให้นักเรียนทำการบ้านนะครับ เรามาดูว่าการละครนะครับความหมายของการละครเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับละคร นะครับหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆมีเวทีนะครับต้องมีเวทีนะหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครตามเนื้อเรื่องเช่นบทพระเอกบทนางเอกบทนางร้ายบท ผู้ร้ายนะครับบทตำรวจบทหมอมีเยอะแยะเลยที่เราได้ดูตามละครช่อง 3 และช่อง 7 กันนะเนาะ และอาจจะมีดนตรีประกอบด้วยนะครับและมีผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมายแสดงออกมาให้เห็นถึงความงดงามและน่าชื่นชมนั่นเองนะครับ องค์ประกอบของการละครเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ก็คือแนวคิดหรือเนื้อหาสรุป 2 คือตัวละครการแสดงละครไม่มีตัวละครก็ไม่ได้ใช่ไหมฉากต้องมีเพราะ เพิ่มความให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นเราต้องมีฉากนะครับแล้วก็โครงเรื่องการละครเราจะต้องแต่ง เรื่องไว้ก่อนโครงเรื่องไว้ก่อนนะครับเราถึงจะเขียนบทได้นะครับ เรามาดูว่าโครงเรื่องคืออะไร 1. โครงเรื่องคือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในละครอย่างมีเหตุผลตัวละครจะแสดงไปตามเนื้อเรื่องของบทละครผู้ประพันธ์น่ะ จะต้องบรรยาย บุคลิกลักษณะและนิสัยของตัวละครได้ชัดเจนเราจะสังเกตได้ว่าละครช่อง 3 ช่อง 7เนี่ยพระเอกก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกับตัวร้ายใช่ไหม ใครที่ได้รับบทบาทนั้นนะครับก็ต้องทำการบ้านไปศึกษาว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยเขาจะมีบทบาทลักษณะนิสัยอย่างไรนั่นเองนะครับ ต่อไปคือแนวคิดหรือเนื้อหาสรุปนะครับคือจุดมุ่งหมายของละครเรื่องนั้นนะครับซึ่งบางครั้งเรียกว่าแก่นของเรื่องเช่น เรื่องนั้นน่ะบ่งบอกถึงความรักชาตินะครับหรือการมีชีวิตที่พอเพียงนะครับหรือบทหลายๆเรื่องตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวอะไรนะครับก็จะมี เนื้อหาแตกต่างกันไปในแต่ละละครแต่ละเรื่องนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวละคร ตัวละครคือใคร ตัวละครคือผู้แสดงที่ต้องมีบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละคร ตรงตามเนื้อหาสรุป ส่วนการวางลักษณะนิสัยของตัวละครนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับบทผู้เขียนว่าจะกำหนดให้ตัวละครเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เป็นลักษณะนิสัยอย่างไร บุคลิกอย่างไรนะครับ โดยเป็นไปตามความเหมาะสมของเนื้อเรื่อง และเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในละครเรื่องนั้นนะครับ ฉากนะครับ ฉากเรามีไว้ทำไมนะครับ การสร้างบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็คือฉากนั่นเอง ฉากในป่า ฉากในโรงพยาบาล ฉาก ราชวัง ฉากบ้านหลังโตๆ ฉากทะเลอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศรอบๆเนี่ยที่เกี่ยวกับตัวละครเพื่อช่วยให้ผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกคล้อยตามไปกับตัวละครนั้นๆ สามารถเข้าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ และทำให้ละครเนี่ยน่าสนใจ สมมุติว่าบทคุณหมอเนี่ยเราจะเอาไปไว้ ในโรงเรียนมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะ บทคุณหมอก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาล บทคุณครู บทบาทนักแสดงของความเป็นครูเนี่ยก็เราก็จะไปถ่ายทำที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็ฉากก็มีส่วนสำคัญในการ บิวหรือสร้างบรรยากาศให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกอินไปกับละครเรื่องนั้น สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับครูโจ้จะทิ้งลิงก์ Google Form ไว้ให้นักเรียนไปทำการบ้านนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปทำการบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ